สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เข้าร่วมโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณสมาชิกที่น่ารักทุกท่านนะคะที่ ได้ร่วมกันกระทำสิ่งดีๆในชุมชนด้วยการแบ่งปันน้ำแมกเนติกสู่ชุมชนด้วยการเอาเงินมารวมกันนะคะ สามสิบแปดคน สามสิบแปด เครื่อง สามสิบแปด เดือน เดือนละพันบาท จนถึงเดี๋ยวนี้นะคะพวกเราได้ทำมาแล้วทั้งหมดเดือนนี้เป็นเดือนที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้ก็ได้โอกาสได้เวลาที่ดีนะคะ ที่เราจะจับสลากผู้ที่จะได้รับการติดตั้งเครื่องจากจำนวนรายชื่อทั้งหมด สิบห้า รายชื่อที่เหลือนะคะ จะมีหนึ่งรายชื่อ ที่เป็นผู้โชคดีได้รับการติดตั้งเครื่อง ในวันนี้นะคะ สำหรับผู้ที่จะมาจับสลากผู้โชคดีในวันนี้นะคะ ก็คือน้องปอนนะคะ เพราะว่าหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นงนุชน้องตู้พี่กองแก้วหรือทุกๆคนที่เคยมานะคะ ติดภารกิจนะคะสำคัญกันทั้งสิ้นนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ให้น้องปอนเป็นผู้ แบ่งปันนะคะ ว่าจะเป็นใครนะใน สิบห้า รายชื่อที่เหลือนี้นะคะ ผู้โชคดี ประจำ เดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการติดตั้งเครื่องลำดับที่ ยี่สิบสี่ คือ น้องปอนอ่านดังๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งขยับจ้ะ
สำหรับผู้โชคดีนะครับ ประจำวันนี้ก็คืออาจารย์เทพประสิทธิ์ขอจิตเมธครับ
โอ้ <laughs> ด้วยความยินดีนะคะ เอาคลิปมาดูใกล้ๆนานๆหน่อยนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะ
อาจารย์เทพประสิทธิ์ขอจิตเมธครับผม
อ๋อค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ อาจารย์เทพประสิทธิ์ขอจิตเมธด้วยนะคะ เป็นผู้โชคดีได้รับการติดตั้งเครื่องลำดับที่ ยี่สิบสี่ ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีนะคะ ก็ดีใจกับอาจารย์ด้วยไม่ทราบว่าตอนนี้อาจารย์อยู่ที่จังหวัดไหนนะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งข่าวกับอาจารย์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ